ที่ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะคะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง
ทำให้ยอดผู้ป่วยนะคะ
สมาธิต่อ
ของประเทศไทยที่หกแสนสามพันสามร้อยห้าสิบราย
ก่อนอื่นอยากให้รู้ว่า สมาธินี่เราเริ่มจาก
และเสียชีวิตจำนวนสามสิบรายนะคะ
การที่เราสินั่งสมาธิในจริงแล้วอยู่ในอริยมรรคแปด
ก็ขอ แจ้งให้ทราบข้อมูลของเทศบาลตำบลวังใหญ่ทุกท่าน
เราต้องเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งพู้นเดะ สติจั่งมาสมาธิเป็นขั้นที่แปด
ได้ รับทราบนะคะ
มาทีนี้เว้าเรื่องมื้อนี้เว้าเรื่อง
สรุปสถานการณ์
อาเจริญสติปัฏฐานโดยวิธี
ของ โควิด สิบเก้าในประเทศไทยนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่า
ดู ดูอ่าร่างกายเรา
มีผู้ติดเชื้อ ยังมีผู้ติดเชื้ออยู่นะคะในการแพร่ระบาดนะคะ
ควบคุม ควบคุมเป็นการควบคุมอิริยาบถ
นะคะเจ้าหน้าที่ได้จากทุกท่านได้
ส่วนใหญ่และส่วนย่อยที่กำลังเคลื่อนไหวหยุดอยู่ในปัจจุบันขณะนั้น
ได้รับทราบและก็ได้ปฏิบัตินะคะตามมาตรการการแพร่ระบาดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
เช่นการ เหยียดแขน การคูแขนเป็นต้นโดยปฏิบัติดังนี้
และก็ตอนนี้สถานการณ์แพร่ระบาดนะคะก็ยังอยู่ในระดับ
เขานั่งรู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังคล้ายๆกับว่าเอา
ในวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ
จิตเรามาอยู่ใน
เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนสามรายนะคะ
ในร่างกายเจ้าของบ่ต้องไปสอดส่ายเบิ่งผู้อื่นว่า บ้านเราเอิ้นว่า ทวารทั้งหกนี่เนาะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้เฝ้าระวังและก็
ที่ว่าเคย อ่ายายปู่เคยเว้าไปแล้วว่าทวารทั้งหกเนี่ย
ได้ติดตามนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยนะคะเพื่อเป็นการป้องกัน
เฮ็ดให้เราหลง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหลงมันทวารทั้งหกตาเห็นแล้วแปลรูป
และอีกข่าวหนึ่งนะคะในข่าวของ
ว่าเขานินทาบ้างว่าเขาหยังมั่งหู
ตลาดสดเทศบาลตำบลวังใหญ่นะคะก็ขอความร่วมมือ
แว่วว่าเขาว่าให้เรามั่ง มีตั้งแต่อยากตีเขา
และประชาชนทุกท่านนะคะที่เดินทางมา
จมูกได้กลิ่น
ซื้อสินค้าในตลาดสดเทศบาลตำบลวังใหญ่ของเรานะคะก็ขอความร่วมมือ
ว่าเขาเหม็นว่าเขาหยังมั่ง ลิ้มรสอาหารแซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่เออหูได้ยิน
ให้ท่านได้สวมหน้ากากอนามัยนะคะและก็สามที่จุดคัดกรอง
สัมผัสสัมผัสแรงก็ว่าเขาตีสัมผัสค่อยก็ว่าเขา
คัดกรองนะคะก็ได้ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้คัดกรองอุณหภูมินะคะแล้วก็ได้กรอกข้อมูล
ฮักเออมันเป็นจั่งซั้นคนเรามันสิ หู
เพื่อที่จะเฝ้าติดตามสถานการณ์โควิด
หู ตาจมูกลิ้น กายใจเนี่ย ทวารทั้งหกที่เฮ็ดให้คนแปรภาพเกิดความ
สิบเก้า นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ประชาชนกับทุกท่านนะคะที่เดินทางมา
เกิดความ อ่าริษยาก็ได้ความรักก็ได้ความโกรธก็ได้ความ
จับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดเทศบาลตำบลวังใหญ่
ต้นตอของการมาถึงการฆ่ากันการอาฆาตก็ได้ การพยาบาทก็ได้
นะคะ ก็สำหรับประชาสัมพันธ์แจ้ง
เพิ่นจั่งให้เราเนี่ยนั่งพิจารณากายเจ้าของ
ให้ได้ รับทราบนะคะแล้วก็ในเรื่องนะคะในนี้
ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป และถอยหลัง
ก็ลงนะคะการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะคะสำหรับข้อแนะนำ
ให้เราอยู่กับตัวเราเองก้าวไปจักก้าวถอยหลังจักก้าว รู้สึก
งดเว้นตัวนะคะกับฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะคะเราก็ควรปฏิบัติมาตรการของเราก่อนนะคะ
ไปข้างหน้ากี่ก้าวข้างหลังเดียวข้างหลังกี่ก้าว รู้สึกตัวคูแขนเข้ามาหรือเหยียดแขนออก
ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะคะงดดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์นะคะ
ให้อยู่แต่กับตัวเจ้าของเนี่ย เอ๊ะมื้อนี้ คูแขนเข้ามาแขนออก
ก็ ถ้าไม่มีอาการไข้หรือยังไม่เจ็บป่วยนะคะ
แขนเข้ามาแขนออก ให้อยู่กับตัวเจ้าของเนี่ยบ่ต้องสอดส่ายหาเรื่องคนอื่นบ้านเราเอิ้นว่า
ก็ป้องกันเรื้อรัง สี่นะคะเรางดออกกำลังกายอย่างหนักนะคะเป็นไข้นะคะก็มีโรคประจำตัวประวัติการใช้ยาฉีดวัคซีน
นี่ล่ะการทำ สมาธิ คือการรวบรวมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างในกายเราเนี่ย มาอยู่นำตัวเจ้าของบ่ต้องไปสอดส่ายหาคนอื่นมันเป็นทางบรรลุของพระพุทธเจ้าเด้
นะคะตั้งครรภ์นะคะถ้าสมมติใครมียาประจำตัวนะคะก็
อยู่ใน มรรคแปด
เตรียมไปนะคะให้แพทย์นะคะแล้วก็ให้แพทย์บอกนะคะ
มรรคแปดตอนจบคือสมาธิเด้ หมายถึงว่านี่ล่ะการรวบรวมเอาเอาร่างกายเจ้าของมาอยู่ในตัวตัวเจ้าของนี่ล่ะ
สิ่งที่เพิ่มเติมนะคะสำหรับการรณรงค์กับตัวประชาชนอย่าไปหวังว่าการฉีดนะคะจะป้องกัน
คนเรา หันบ่อยากก่อเรื่องมันหยุดอยู่แค่นี้แหม
ป้องกันพื้นฐานอย่างเคร่งครัด
อ่าศีลห้าก็หยุดอยู่แค่รวบรวมกายเจ้าของมาอยู่ในกาย
นะคะก็คือสวมหน้ากากเว้นระยะห่างพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ
จิตมาอยู่ในจิตเวทนาในอยู่ในเวทนามันสิบ่ไปก่อเรื่องกับไผเลย
แล้วก็จุดการค้านะคะเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องก็คือ
อันล่ะคือการเฮ็ดสมาธิคือการบ่หาก่อเรื่องกับไผ
วันที่ฉีดวัคซีนนะคะก็ควรจะ ไว้นะคะเมื่อประธานโครงการพี
บัดรู้สึกตัวในการเดินการกินการเคี้ยวการลิ้มรส
แต่ท่านให้สถานนะคะและหลังจากฉีดของยา
รู้สึกตัวภายในเจ้าของเนี่ย บ่แม่นว่า กินแล้วเคี้ยวอื้อมื้อนี้กูเคี้ยวเคี้ยวแหลกเคี้ยวจักคำเคี้ยวหยังก็ว่าไป
ยังไม่แก่เรื่องเรื่องในเรื่องต่างๆนะคะและปีนี้แล้วเจ้าหน้าที่จะให้เราบริการบริเวณ
แต่บ่บ่แปรรูปว่า โอ้ย ร้านนี้มันเป็นหยังคือเฮ็ดบ่แซ่บแท้น้อบักอันนี้มัน
ที่สี่สามสิบนาทีนะคะให้มีอาการไข้แล้วก็
เฮ็ดกับข้าวมันเป็นจั่งใดน้อ มันคือบ่ให้แปรรูป
สามารถ ระบายของหวานอะไรมาได้นะคะสามารถและเรื่องนะคะจำนวน
กินเข้าไป ทำความรู้สึกตัวในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ
หกชั่วโมงนะคะก็ประกาศมาแจ้งให้กับ
ถ่าย มื้อนี้ท้องผูกบ่
ประชาชนที่แข็งแรงและที่ท่านได้รับทราบนะคะ
มื้อนี้ท้องผูกอ่าแล้วเราสิควรสิกินอันใด กินผักบ่ย่างจักก้าวมื้อนี้เพราะว่าการออกกำลังกายโดยการย่าง
แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ข่าวเทศกาลวงเวียนใหญ่นะคะก็มี
เฮ็ดให้เราบ่ท้องผูกเดะ หลวงพ่อว่าเปลี่ยนอิริยาบถบ่ให้ง่วงนอนแล้วบ่
ข่าวสาร มาจากนี้จาก นะคะ เลยเทศกาลวงเวียนใหญ่นะคะจะดำเนินการสำรวจราคาจ้างก่อสร้างจำนวนห้าโครงการนะคะ
บ่ให้ท้องผูกคลายเครียด เอา กายอยู่ในกาย กายอยู่ในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิต
ก็คือโครงการขุดลอกสายน้ำโดยจ้างวง
ทำความรู้สึกตัวในการเดินยืนนั่งนอนหลับตื่นพูดนิ่ง
ที่สอง สองโครงการก่อสร้างถนนพรสวมหาลัยกีฬาช่วง
เฮาสิเดิน
เจ ดี พีวงเวียนสามวงเวียนใหญ่ช่องยอนะคะ
เฮาก็รู้ว่าเฮาเดิน เฮาสิยืน เฮาก็รู้ว่าเฮายืนเฮาสินั่งเฮาก็รู้ว่าเฮานั่งเฮานอน
โครงการที่สาม โครงการก่อสร้างถนนพสวสองจุดกิโลสวที่หก
เฮาก็รู้ว่าเฮานอนเฮานอนแล้วเฮาหายใจว่าจั่งใดเฮาก็หายใจ เฮาหายใจ
โครงการที่สี่โครงการเสริมถนนและคอนกรีต
ออกหายใจเข้าเฮาก็รู้ตื่น เฮาตื่นแล้วเฮาเห็นอิหยังแหน่
ถนนโครงสร้างสร้างแห่งที่ห้า
แต่บ่ไปแปลภาพ พูด เฮาพูดอิหยังแหน่
โครงการ
พูดแต่อยู่ในศีล
ที่ห้านะคะโครงการปรับปรุงและ
อยู่ในมรรคแปดนี่คือพูดในศีลเด้
ก่อสร้างที่สี่นะคะซึ่งการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ผู้ที่สนใจได้รับทราบแล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
นั่งนิ่ง นิ่งเนี่ยนิ่งแล้วนิ่งจิตเฮาไปทางใดแหน่ การนิ่งนี่คนเฮามีหลายอย่าง นิ่งปุ๊บ
ได้ที่เว็บไซต์ดับเบิลยู
ตาเห็นแปลภาพแต่หันนิ่งในการอันนี้คือนิ่งจิตในจิตกายในกายคือนิ่ง
เทศสังคมติดตามและเว็บไซต์ เทศบาลตำบลวงใหญ่นะคะหรือสามารถติดต่อสอบถาม
นิ่งเบิ่งเจ้าของ คนเฮามีแค่นี้เนาะ
ได้ที่
บัดทีนี้เพิ่นสิให้เฮานิ่งแล้วให้ดูปฏิกูลเจ้าของ
นะคะในเราราชการก็ประชาสัมพันธ์แจ้ง
ปฏิกูลในร่างกายเนี่ย ที่เฮาเห็นพระเพิ่นนั่งเนี่ย
ให้ประชาชนเทศบาลตำบลวงใหญ่ทุกท่านได้รับทราบนะคะแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ
บางองค์เพิ่นก็สิบอกว่าให้พิจารณา เล็บ ให้พิจารณาผม ให้พิจารณากระดูก บางคนก็ว่าโอ้
ซึ่ง
กูสิพิจารณาหยัง
ในโซเชียลนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะมี
ผมกูเห็นทุกมื้อ อ่า เล็บกูเห็นทุกมื้อ กระดูกกูก็เห็นทุกมื้อ
สภาพการเปลี่ยนแปลงนะคะก็
เสื้อผ้ากูก็เห็นคุมื้อ
แสดงออกเป็นนิยมวิทยานะคะพายุไต้ฝุ่น
แต่ว่าเฮาให้นั่งพิจารณา พิจารณาไปว่ามันคืออิหยัง
ยาพัดนะคะบริเวณอ่าวเบงกอลนะคะซึ่งได้พัดผ่านเข้ามาในประเทศไทย
พิจารณาบ่ว่า บ่แม่นว่า พิจารณาแล้วเกิดความคิดในลักษณะว่า
ตอน นี้นะคะ
โอ้เสื้อผ้ากูนี่ราคาถูกของคนนั้นราคาแพง
ซึ่งในช่วงทางทิศเหนือ ตะวันออก
กูอยากได้คือบักอันนั้นเด้ตาแปรรูปแล้ว
ด้วยความเร็วนะคะประมาณแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะซึ่งพายุลูกนี้นะคะก็ได้ส่งผล
กูอยากได้ในบักอันนั้นเด้ กูจั่งใดจั่งสิได้ กูต้องทุจริตมา
ให้แก่ประเทศไทยนะคะในช่วงวันที่
หรือว่ากูต้องทำงานหนักกว่าเก่า
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า
กูไปสมัครบ่ได้
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะคะเป็นกำลังส่งผลได้ที่พัดปกคลุม
ห่วย ใจกูยังอยากได้เสื้อตัวนั้นอยู่ กูต้องลักมันมาเฮ็ดให้เราแปลภาพไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่า
ทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะมีกำลังแรงขึ้น
ให้เบิ่งปฏิกูลว่า เสื้อคือ
และทำให้มีกำลังอ่อนลงนะคะซึ่งมีผล
ปกปิดความละอาย บ่ให้เกิดความทุเรศของร่างกายเออ
ให้การทำงาน
อ่าข้าวกิน
ถูกเปลี่ยนแปลงสวัสดีค่ะ
พอประทังชีวิต
ก็ประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับ
บ่ถึงกับว่าหรู แต่ว่าปลาก็ต้องเป็นปลา
ประชาชนเทศบาลตำบลวังใหญ่ทุกท่านนะคะได้
บ่ต้องไปเฮ็ดปลาจนกระทั่งว่าเป็นอิหยัง
ได้เฝ้ารับทราบแล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะและประชาสัมพันธ์วิทยุโทรทัศน์อย่างสม่ำเสมอนะคะ
ปลานี่เป็นปลา คันเราสิพริกใส่มันเราสิต้มปลาแล้วเราสิพริกใส่เอาหอมใส่เพราะบ่ให้คาวเราก็กินกับข้าวได้
ในโอกาสที่เกิดปรากฏการณ์พายุหมุนฟ้าขนองนั้นนะคะก็ควรจะ
บ่ต้องปรุงอิหยังหลายราคามันก็จะบ่แพง เพราะว่าเราบ่ได้ใช้คนหลายเราเฮ็ดเอง
ในหลักการบ้านเรือนที่แข็งแรงและก็ ต่อไปนะคะจะจัดที่วิทยุลง
ที่อยู่อาศัยเฮาก็อยู่พออยู่ที่ที่ขุดของพระน่ะ
ก็จะประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับ
อยู่พออยู่ เอ่อ
ท่านสมาชิกเทศบาลตำบลคลองใหญ่ทุกท่านนะคะ
อาหาร เฮาก็กินตามธรรมดายารักษาโรคบางครั้งเพิ่นก็ใช้สมุนไพรบางครั้งเพิ่นก็ใช้นั่นใช้นี่
ได้ รับทราบนะคะเกี่ยวกับ
บ่ได้ไปหาผิดหาพานกันยาก
ทาง กรมอุตุวิทยานะคะก็จะประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อรับ
บ่ต้องมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เดี๋ยวนี้คนเฮาบางครั้งโลกมนุษย์มันเปลี่ยนไปย้อนหยัง
ประชาสัมพันธ์ในช่วงเช้านี้
คน
วันพุธนี้สวัสดีสวัสดีค่ะ
มโน อยากให้เจ้าของเก่งสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาโดยใช้ตัวมนุษย์เองเป็นตัวทดลอง เดี๋ยวนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเด้ออย่ามาจับยายปูก็แล้วกันยายปูเฮ็ดตามว่ามาวัดได้อะไรเดี๋ยวก็สมาธิได้อะไรเด้ ยกตัวอย่างวัคซีนจังซี้ สิมาบังคับ เขียนข้อห้ามมาหลายหลาย หันผู้ใดบ่ฉีดหนึ่งบ่ให้เข้าสถานที่นั้นบ่ให้เข้าสถานที่นี่บ่ให้ไปวัดบ่ให้ไปตลาดบ่ให้ไปนั่นไปนี่ ก็ชีวิตของคนมันอยู่ที่นั่นแต่ถ้าคนเฮามันมีความคิดของคนนี่มันเป็นปัจจตังของไผของมันเด้ ไอ้นั่นก็บ่ได้เก่งกว่าไอ้นี่ไอ้นี่ก็บ่ได้เก่งกว่าไอ้นั่นแต่ว่าเมื่อเราเจ้าของมีวิจัยขึ้นมาเป็นหยังคือต้องเอาร่างกายมนุษย์นะที่เจ้าของสามารถบังคับเขาได้นะ ไปเป็นจุดรวมในความคิดของเจ้าของอันนี้ยายปู่บ่มักนำเด้อยายปู่บ่มักนำ ยายปู่ใหญ่คนมานั่งสมาธิ พิจารณาอยู่กายนี้เบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปเบื้องหลังเบื้องล่างตั้งแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเต็มด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้คือเล็บ ขนฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต ตับหัวใจพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าจำได้บ่อาหารใหม่อาหารเก่าอาหารเก่า อาหารใหม่ถ้ามันเสื่อมคุณภาพเป็นอาหารเก่ามาเฮาขี้ออกเว้าเว้าซะซื่อๆแล้วคนเฮามันสิเวียนอยู่จังซี่เฮาสิบังบังคับกันไปเฮ็ดหยังร่างกายของคนมันบ่คือกันเฮาเป็นหยังคือสิต้องว่า ถ้ากูเรียนสูงมื้อใดมึงต้องเฮ็ดนำกู การใช้อำนาจการยึดติด ยายปู่บ่มักเด้ สิมาว่ายายปู่เฮ็ดจังซี่ออกอากาศบ่ได้บ่แม่นเด้ยายปู่เฮ็ดตามธรรมะเด้ เสลดน้ำเหลืองเลือดเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกใสไขข้อน้ำมูด ให้นั่งตัวนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงถึงวิธีพิจารณาส่วนต่างๆในร่างกายทั้งหมด ทั้งหมดจ้ะ ดังกล่าวมาให้เห็นรูปร่างของชิ้นส่วนต่างๆความเป็นของสกปรกไม่สะอาด ของแต่ละชิ้นส่วน อย่างชัดเจนจนเกิดมโนภาพในใจเหมือนคนตาดีพบถุงมีปาก มีปากสองข้างบรรจุอยู่ ปากสองข้างบรรจุอยู่หมายความว่าไง ปากถุงปากสองข้างหมายถึงว่ากูกินเข้าไป ลำไส้ออกมาขี้เงี้ยวยายปู่สิเว้าสดๆเลยเพราะว่ายายปู่เฒ่าแล้วเด้ยายปู่บ่อายเด้ ยายปู่อยากให้ฮู้ว่าคนเฮาน่ะ ให้เข้าวัดนั่งสมาธิแน่ สมาธินี่มันเป็นขั้นสุดท้าย มื้อนี้ก็สิเว้าโดนมันก็สิเบิดแล้วแต่ว่าพยายามสิเว้าภายในสิบห้านาที ยายยายปู่อยากให้ฮู้ว่า อ่าคนเฮาออกแล่นเนี่ยสิมีเส้นชัยแม่นบ่ ทุกคนสิฮู้ว่าเส้นเส้นชัยคือหยัง เส้นชัยของศีลห้า คือหยังฮู้บ่ ข้อที่หนึ่งบ่ฆ่าสัตว์เส้นชัยของมันคืออิหยังฮู้บ่ บ่ต้องฆ่าสัตว์ถ้ายังเฮายังฆ่าสัตว์อยู่เฮายังวิ่งออกไปบ่ถึงเส้นชัย บ่ลักขโมย ก็เส้นชัยของการที่ว่าบ่ลักขโมย บ่ไปประพฤติผิดในกามเฮาก็บ่ไปเล่นชู้เล่นอิหยังเฮาก็ บ่ผิด พูดเท็จ เส้นชัยของพูดเท็จพูดเท็จคนเฮาบ่เคยถึงเลยเพราะว่าเฮายังใส่ร้ายคนตลอดเฮายังเส้นชัยเส้นชัยที่บ่ถึงคนเฮาที่เกิดมามีกิเลสหลายบ่ถึงเส้นชัยจักเทื่อคือหยังบ่เส้นชัยการนินทาการใส่ร้ายการส่อเสียดการประณามเขาเดี๋ยวนี้เปิดเปิดเบิ่งทุกมื้อเลย มีการประณามทั้งที่ทางราชการเขาให้เขาตลอดเลยเด้เขาให้เด้มีข่าวทุกมื้อทุกมื้อบ่ว่าโรคติดต่อบ่ว่าให้ระวังตัวยายปู่มานั่งคิดว่าโอ้ยคนเฮานี่เกิดมาก็ได้แต่แค่เกิดเนาะ ต่อไปนี่เข้าฮ่มก็สิได้บอกเขาว่าอย่าไปตากแดดเด้อมึงต้องเข้าฮ่ม ฝนตกต้องเข้าฮ่มเด้อ ลมมาต้องปิดประตูหน้าต่างเด้อเก็บเสื้อเก็บผ้าเด้อคนเฮามันเป็นขนาดนั้น เขาบ่เตือนไปด่าเขายายปู่ได้จากอีหยังฮู้ว่าได้จากนี่ล่ะเชื่อยายปู่เว้าโลดได้ว่าโควิดมาเนี่ย ด่าเขาเป็นหยังบ่เตือนก่อนเอ้า ก็เขาข่าวทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ พวกใดมีความรู้ด้านใดเขามาข่าวทุกมื้อออกในโซเชียลเนี่ย แล้วเป็นหยังบ่ฟังกันยายปู่บอกว่าขนาดยายปู่นะสิเจ็ดสิบแล้วนะยายปู่ยังทันโลก เป็นหยังบ่เข้ามาฟังกันเด็กน้อยเด็กหนุ่มนะว่าแต่เจ้าของเรียนเก่งเรียนเก่งไปยึดติดสถาบันสถาบันมันให้อิหยังสถาบันมันก็ให้มันก็เป็นตั้งของมันมันเป็นวัตถุที่ว่าคนสร้างขึ้นมาให้คนไปนั่งเรียนโตคนเนี่ย เจ้าสิอยู่หม่องใดก็ได้ เจ้าลองไปเขียนทุจริตอยู่กรุงเทพมหาวิทยาลัยที่เขา ฮิตที่สุดอ่ะเขียนว่าทุจริต กับอยู่บนดอยทุจริตมันเขียนตัวเดียวกันก็แสดงว่าเขาให้ความรู้ตัวเดียวกันแต่มันอยู่ที่คน ว่าเอาไปใส่ผิดหรือใส่ถูก เขียนว่าชั่ว อยู่กรุงเทพมหาวิทยาลัยดังๆก็เขียนชั่วตัวเดียวกัน อยู่ดอยชั่วตัวเดียวกันโรงเรียนที่ตั้งขึ้นมาคอมอชั่วตัวเดียวกันแล้วพากันไปแบ่งกันเฮ็ดหยังอ่ะบ่มีสติเขาเอิ้นว่าบ่มีสติ เป้าหมายของเส้นชัยคือสติ บัดทีนี้ยายปู่สิเว้าสู่ฟังคน คนเห็นเนาะ เป้าหมายของศีลห้า คือบ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่อ่าประพฤติผิดในกามบ่ บ่บ่พูดเท็จบ่ส่อเสียดบ่กินเหล้าแต่บัดที่นี้เส้นชัยของสติคือ สิเอานี่วางไว้ปุ๊บมีสติ สิข้ามถนนมีสติ คิดอีหยังบ่ดีกับคนให้มีสติ เส้นชัยของสมาธิทุกคนยังบ่ยังบ่เห็นเด้ ก็เส้นชัยของสมาธิก็คือมรรคแปด กับพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าตรัสรู้อริยสัจสี่ก็หมายถึงมรรคแปดอะเส้นชัยของ บางที่นี่ถ้าสมมุติว่าเราไปนั่งสมาธิ ทุกคนเคยหูเส้นชัยของสมาธิบ่ว่ามันจอดอยู่หม้องใด บ่มีคนหูได้หูแต่ว่านั่งมื้อนี้โอ้ยพุทโธ สัมมาอรหัง เดินไป คะชะอ่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ มาถามเส้นชัยกันไหมบัดที่นี่ เริ่มต้นปฏิบัติ เริ่มต้นนั่งเริ่มต้นเส้นชัยเจ้าอยู่ไสตอบบ่ได้จักคนผู้หนึงก็ว่าเมื่อข่อยนั่งไปนั่งไปกับวืบเห็นนั่นเห็นนี่ข่อยนั่งไปนั่งไปก็ไปเข้าร่างผู้นั้นมั่งโดยมากสิเข้าร่างคนนั้นใหญ่ๆโตๆที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเข้าร่างคนนั้นเข้าร่างคนนี้มันบ่แม่นเส้นชัยอยู่หม้องใดเส้นชัยของสมาธิ อริยสัจสี่ ข้อหนึ่งสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ ข้อสองสัมมาสังกัปปะดำริความดำริชอบข้อสามสัมมาวาจาวาจาชอบข้อสี่ อ่าสัมมากัมมันตะกระทำชอบข้อห้าเลี้ยงชีพชอบข้อหกสัมมาวาจาข้อเจ็ดสมาธิ สุดท้ายเบิดทั้งข้อเจ็ดทั้งข้อแปดแล้วมาอยู่ นี่ข้อข้อนี้ ข้อเจ็ดสสติสติ ข้อแปดสมาธิมันมาอยู่สุดท้ายหมู่พวกเจ้าตั้งมั่นชอบหมายความว่าระลึกถึงทุกอย่างเลย เส้นชัยของมันคือเส้นชัยของอ่าสมาธิคือมรรคแปด ถ้าไผได้ลื่นไปก็นี่บ่แมน มื้อนี้มันสิสิบห้านาทีแล้วมันเอาลง YouTube บ่ได้ มื้อนี้สิเซาก่อนมื้ออื่นสิเว้าใหม่ สมาธิต่อแต่ว่าต่อไปนี่สมาธิมันก็ ศีลห้า กับมรรคแปดอย่าลืม แล้วก็ต่อไปนี่เฮาจะลืมอันนึงคือ ยายปูถ้าเบิดอันนี้แล้วยายปูก็สิเว้าเรื่องอ่า นิทานต่อไปนี่สิเป็นนิทานนิทานที่สอนบ่ให้คนประพฤติชั่ว อยู่ในหยังฮู้บ่ ศีลห้ากับกับมรรคแปด